เกมนี้ผมจะมา solo rank ด้วยการเล่น Florentino ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งค่อนข้างน่าสนใจ น้องเขาบอกว่า พี่บาสโซโล่ฟอร์เรนให้ดูเป็นบุญทาถุยบุญตาที กูเป็นลูกครึ่งแล้วไงเนี่ยบุญทาไอสัตว์ ช่วงนี้ผมโซโล่แล้วเล่นฟอร์เรนแพ้รัวๆบางทีผมคิดว่ากูเจอทีมกากหรือว่ากูกากเองวะ คือ มันสามารถคิดได้นึกออกไหมแบบเนี้ยเวลา solo rank อ่ะบางทีเราคิดว่าสรุปกูเล่นกากหรือว่าทีมกากวะ อันนี้มันก็เป็นไปได้ นะครับแต่ ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเรากด solo rank เนี่ย การหวังพึ่งทีมเนี่ยให้ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยเราเจอไอ้พวกที่เล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกป่ะ บางทีเราเจอพวก smurf มาบางทีเราเจอแบบพวกปั๊ม rank มา อะไรอย่างนี้นะครับเราต้องรับมือให้ได้ ไปดูในเกมพูดแยบปวดฟัน ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้ส
รู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมก็ฝากกดให้ด้วยนะครับใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยกดปุ๊บขอให้ได้มีแฟนปั๊บ ไอ้พวกไม่มีแฟนนะรีบกดเลยรออะไรกันล่ะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะมาเดินแบบเดินเกมสดๆให้ดูเลยแบบไม่มีการตัดต่อ
No return means a journey.
คืออย่างที่บอกนะมันเป็นไปได้หมดเว้ยว่าเวลาเรา แม่งเพื่อนโดนดึงบัฟ แต่กูน่าจะช่วยไม่ได้ต้องให้โรมมันช่วยอันเนี้ย จริงๆโรมมันควรไปเดินเช็คให้ก่อนนะว่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะมารอดึง buff หรือเปล่านะครับไม่งั้นป่ามันก็จะเสียเวลาฟาร์ม
Repeat, this is Star Reaper Station.
นั่นแหละครับ
Warning Earth. Don't come.
หน้าที่เราคือ offlane ไง แต่ไม่ใช่ว่าจะ draft ฟอร์เรนมั่วซั่วนะเกมนี้ผมมั่นใจแล้วว่าถ้า draft ฟอร์เรนมามันเล่นได้ง่ายไป ผมก็เลยเลือกฟอร์เรนมานะครับ
With slender arms and feeble
แนะนำว่า ไอ้คลิปพวกเนี้ยพยายามเก็บให้หมด ยิ่งตัวเราชนะฉี่อยู่แล้ว
amidst
แต่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ damage ฟอร์เรนแม่งเบาจัดต้นเกม เน้นคนก่อนนะ flicker ดิ งงงงงง
You're on the opposing side of humanity.
เจอฟิกดอกขู่กู เป็นการแบบฟิกดอกขู่ดักทางหนี นะครับแล้วก็เขาโยกมีอีกทางหนึ่งแล้วผมก็กดตีธรรมดาเขาตายนะครับอันนี้เป็น
Until the end of sanity.
step ระดับเทพ ไม่เก่งจริงนี่ทำแบบผมไม่ได้นะครับ พูดไปนะฮะผมโม้
Resisting alienation. The moment your will falters,
ไม่ต้องไปสนใจเพื่อนเยอะครับเราก็แค่ยืนเลนเนี่ยเรากดเลนได้ก็ถือว่าเป็น
turn against yourself.
offlane ที่ดีแล้วนะครับ
No reason to retreat.
บางทีเราเดินจะไปช่วยเพื่อนเยอะเกิน นะครับมันทำให้ timing เราเนี่ยมันเสียนะครับ เนี่ยถ้าเป็นจังหวะมังกรเกิดอะไรเงี้ยแล้วก็เดินมาช่วยเพื่อนบ้างก็ได้นะครับ
Are fragile yet only
โอ้แต่ปากกูตายเลยเหี้ย เวลาเล่นห้ามหัวร้อน อันนี้จำไว้เลย
All
โอ้โห มึงยังเดินกลับมาลาดกูอีก
No reason to
โอ้ลืมตัวครับลืมตัว
retreat. Fight until the end of sanity.
กับกูไหมล่ะ ฮายายังไม่กล้ากับผมนะครับโอ้
Even if you take
เอามันดูดใครอะอ๋อไอ้เหี้ยเวเลสโอ้โห
survival,
มันโดดข้ามคือ
there's always something eternal worth protecting.
โคตรใหญ่มันจะไปโดดข้ามได้ไงวะ มึงเมนเวเลสจริงไหมเนี่ย เวเลสเม็ดดำ ระดับตำบล
Fight until the end of sanity.
ไม่เป็นไรครับแล้วก็ฟาร์มต่อครับไม่ได้มังกรเนี่ยขึ้นมาเอา dark ก็ยังดีนะ
Until the end of sanity.
เนี่ยถ้าเป็นป่าเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่า ไม่ได้มังกรกูเอา dark ก็ได้
Faith is eternal.
มันไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะครับ
Is eternal. Resisting alienation.
เราเปิดให้ป่าก็ได้ครับอย่างน้อยมันจะได้รู้ว่าขนาดเพื่อนกูไม่ใช่ป่ามันยังมาตี dark ให้กูเลยอะไรอย่างเงี้ย สรุปแม่งไม่มาจริงไอ้เหี้ย อุ้ย dark กูเตะ
An ally has been defeated.
โอ้ สุดจริง นี่แหละครับการ solo rank อะไรเกิดขึ้นได้
Shares the same.
<laughs> แต่อย่าไปพิมพ์ด่ามันนะถ้าพิมพ์ด่ามันนี่ เกมมันจะเดือดนะครับเราก็ไม่ต้องพิมพ์นะ อันนี้ผมแค่พิมพ์แบบให้มันคิดอะ ไอ้เหี้ยเพื่อนอุตส่าห์เปิดให้ แม่งตีบูเสร็จแทนที่จะรีบมาแม่งมีเวลาแวะไปตีคลิปเล็ก
No reason to retreat.
กูละปวดหัว
Resisting alienation.
แต่มันชื่อคุ้นๆไว้เนี่ย
An ally has been defeated.
Until the end of sanity.
ฟอร์เรนยุคนี้ จะรีบเล่นไม่ได้นะพยายามฟาร์ม แต่เพื่อนกูตาย
What does it mean for an insect sealed in amber to exist?
โอ้ ต้องยื้อ late game ว่ะเกมนี้เรามี ทีรินะครับ น่าจะแบกไหว ชนได้เลยครับอย่าไปกลัว ตัวเราชนะทางอย่างที่บอก
You have evolved into
ปาดอกเข้าหัว หัวแรก
You have defeated an enemy.
ขาป้อมอีปอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่ะเนี่ยถ้าเราเล่นได้แบบเนี้ยเราจะว่าฝีมือกูก็มันดีกูก็ดีนี่หว่า
No reason to retreat.
มันก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าวันไหนที่เราเล่นรู้สึกว่าฟอร์มไม่ดีก็ให้พักไปก่อนนะครับอันนี้มันจะรู้ตัวเองอยู่แล้ว
With slender arms and feeble strength,
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
โดนกู อันติเข้ามาแบบทีเผลอ
กลางของเราถูกโจมตี
ยีดคีไอฉี่คนนี้เป็นงานวะ
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
มีโยนสติกเกอร์ด้วย มึงเจอกูแน่ บางทีเนี่ยทีมมันอาจจะไม่ได้กากนะเว้ยแต่ว่าอาจจะเป็นเราก็ได้ที่เล่นกากเองอันนี้นึกออกไหมเราแบบจะไล่คิวอย่างเดียวอ่ะโดยที่ไม่ฟาร์มนะครับ อันนี้ไม่แนะนำ ต้องฟาร์มด้วยนะครับไม่ใช่จะไล่บวกอย่างเดียวนะฟอร์เรนยุคนี้อย่างที่บอกครับต้องฟาร์มรอของ เน้นเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับเนี่ยรอกิลเดอร์มาทำจังหวะให้เราค่อยเล่นก็ได้ครับ รอมันล็อก นะรอมันล็อกปุ๊บ
You have evolved into
โอ้ไม่ตาย
An ally has been defeated.
เอาไอ้เชี่ยนี้ก่อนเลย ปาดอกเข้าหัวเรียบร้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
แอบทำไมตรงนี้จ๊ะ
Destroyed.
มึงคิดว่ามึงจะรอดหรอไอสัตว์มึงปาสติกเกอร์ถุย
Enemy onslaught.
เป็นลูกครึ่งเปล่าวะ
Double kill.
สติกเกอร์ ทำไมข้างล่างแม่งยับจังวะ ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาบน 2-3 ตัวเนี่ย อันตีแบบทีเผลอ งงนี่ตัวเราแพ้ทางนะครับแต่เมื่อกี้เอเลนดอร์เขาน่าจะช็อต มันน่าจะตกใจอ่ะว่าเฮ้ยเหี้ยฟอร์เรนแม่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือฝีมือผมก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้ลำแบบหลุดอะไรมากมายนะครับ
Look up.
เนี่ยครับโซโล่ให้ดูสดๆ
Blue planet, our fragile yet only home.
ทีมจะกากจะไก่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราแค่ทำหน้าที่ของเราให้มันดีก่อนก็พอ
An enemy
อันนี้ถือว่าผมพิมพ์บอกเพื่อนแล้วนะ
Enemy dominating.
Some names are engraved
ไอ้เหี้ย carry กูไม่จะตายทุก fight เลยเหรอวะ สวยละข้างบนไม่มีคนกัน
buried in Jupiter.
ไม่เป็นไรครับเราฟาร์มต่อชิวๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คืออย่าเดินไปเดินมาโดยที่มันไม่ได้มันนี่ประโยชน์อะ ทุกวินาทีมีคุณค่า ทุกอย่างคือเงิน ต้องเดินหาเงินนะครับ โอ้ถ้าเจอดาร์แบบนี้นะเราอย่าเข้าคนเดียว อันนี้สำคัญมากเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนมันจะเล่นเนี่ยเราก็ไปช่วยก็ได้ โอ้ยเฮียกูโดนดูดโอ้โห โอ้โห ขี่เรือมาโคตรเท่ ไอ้เฮียกูโดนดูด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ป่วยแล้ววะ กูไปละ
Ally has been defeated. Enemy
โอ้ยกตี
I am a stranger to both the wind god and Earth.
ผมว่าถ้าไฟเราแพ้ ว่ะ โอ้มันตายอะไรกันเยอะขนาดนั้นวะเพื่อน ป่ากูเงินน้อยกว่าโลมอีกเอาเจริญเถอะทีมกู
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อันนี้โทษทีมละไอสัตว์ไม่น่าจะเกี่ยวที่กูละ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ก่อนจะโทษตัวเองเราก็ต้องโทษคนอื่นก่อนนะครับ มันต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน
Against yourself.
กูจะได้มีกำลังใจเล่นต่อ
Retreat.
ไอสัตว์ โอ้แครี่กูอย่าเพิ่งโดนนะเว้ย
Fight until the end of sanity.
ให้เกมมันพลิกได้ครับ ต่อให้เราจะโดน3ทางเกมมันพลิกได้เสมอ ต้องเขียวว่ะ เผื่อได้เล่นสุดไงบางจังหวะ
Look up. That blue planet,
แต่ผมมองว่า
our fragile yet
ออกเคียวก่อนคุ้มกว่าออกดาบแดงอีกนะ
no reason to retreat.
ไอ้นี่มันมีของว่ะ
Retreat.
เดี๋ยวมันเจอผมแน่ ฉี่น้อยคอยรัก โอ้โห
The amber that flows with stardust is devouring all life it touches.
เวเลสป่ามันแบบมันเล่นได้นะเว้ยแต่ว่าเกมนี้มันเจอเรนดอร์ไงมันจับยาก ต้องให้กิลเดอร์ล็อกให้มันอะ
Till the end of sanity. No reason to retreat.
ไม่งั้นมันน่าจะปั่นไม่โดน
No reason to retreat.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
To retreat.
แต่ของผมตอนเนี้ยผมสู้เอเลนดอร์ได้สบายนะ ถ้าไม่โดนฟรีเยอะ โอ้โหฮายาไอ้เหี้ย เอาแล้วมันไปทำอะไรตรงนั้นวะเนี่ย
What does it mean for an
คีบดันนะครับผม
sealed in
สวยแล้วลมกูไม่อยู่
exist?
ฮายา10 คิว โอ้โห มึงทำทำไมวะเพื่อน มี5มึงยังจะไม่ไหวอยู่เลยมี3มันจะไหวได้ไงวะ มันต้องเจอผม มันต้องเจอผม10 คิวแล้วไง10 คิวแล้วไงโดนกู
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้มันกันได้ปะวะ เชียร์คีบเข้า ต้องคุมสติอย่าหัวร้อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีกำลังใจเล่นเกมต่อไป ทีมกาก อ่ะผมไม่เสียดาวเนี่ย33ดาว ผมว่ารู้สึกว่าเล่นแรงสูงๆเนี่ยมันยังเล่นง่ายกว่าแรง ยังไม่ถึง supreme นะ พูดตรงๆเลยครับ กูรายงานทุกตัวเกมนี้ โดน-8นะป่าโดน-8นะครับ carry จะโดนด้วยหรือเปล่าโดนเหมือนกันครับ-3คิดว่าโลมมันจะโดนไหม ลองดูนะ โดนเหมือนกัน โดนแทบทุกตัวทีมผมคิดเอา ไอเมดน่าจะไม่โดนนะว่าคะแนนมัน 7.3 ถือว่าสูงนะไม่โดน ดูดิมันแบบ กูเชื่อแล้วไอสัตว์อันนี้เราไม่ได้กากนะทีมแม่งกากจริงพ่อมึง5คนยังสู้เขาไม่ได้แล้วมันเข้าไปทีละตัวทำไมวะ โอ้นี่แหละสิ่งที่เราจะเจอในการ solo rank นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ผมก็ ไม่หัวร้อนครับอันนี้ที่ผมทำทรงหัวร้อนนี่เป็นแค่การแสดงนะครับ แล้วก็เล่นเกมต่อไปนะครับมันมีคือเราจะไม่แพ้วันหนึ่งไม่แพ้สัก10เกมติดหรอกถ้าเราเล่นเรื่อยๆอ่ะ สมมุติเราแพ้3เกมใช่ไหม เกม4เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสชนะมากขึ้น นะครับรอบเล่นต้องเยอะถ้า solo rank แล้วอยากได้ดาวรอบเล่นต้องเยอะอันนี้1นะ และ2ก็สำคัญเหมือนกัน ฟอร์มการเล่น เนี่ยถ้าสมมุติผมเล่นเกมนี้เก่งใช่ไหมแบบลำเข้ามือ ฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องรักษามาตรฐานของเราไว้ อย่าไปหัวร้อนตามเพื่อนแม่งจะแจกยังไงก็เรื่องของมัน เราเล่นของเราให้ดีก็พอ นะครับ แต่บางที เราเล่นเกมนี้หัวร้อนพอไปเล่นอีกเกมนึงเราก็จะโทษเพื่อนโทษเพื่อนโทษเพื่อนตลอด นะครับแต่เราก็ไม่ได้เก่งนะหัวร้อนเราก็เล่นโยนรีบเข้ามั่วซั่วพอตายโทษเพื่อน เพราะว่าเพื่อนไม่ตาม อะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ทำให้เราหัวร้อนแล้วดาวมันจะไหลลงรัวๆนะครับ สิ่งที่เราควรทำก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ใจเย็น ไม่ต้องหัวร้อน รักษามาตรฐานการเล่นของเราไว้ให้ดีนะครับแค่นี้พอเลย แบบเล่นไงก็ได้ต่อให้แพ้มึง MVP ทุกเกมอ่ะ นั่นแหละครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ละกัน ไอ้เหี้ยเกมมาโคตรดี สรุปกูแพ้เหมือนเดิม เกมที่ผมแพ้เนี่ย เยอะกว่าเกมที่ชนะอีกนะที่ผมไม่ลงเกมแพ้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรไง นี่แหละครับจะได้ดู ว่าเกมที่กูแพ้ก็มีไม่ใช่ว่าชนะทุกเกม นะครับบางทีลงคลิปมันต้องได้คอนเทนต์อะไรแบบนี้ไง มันจะได้มีอะไรน่าดูนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน